คนที่อยู่ถิ่นของตัวเองจะรู้จักปัญหา สามารถแก้ปัญหาได้ถูกต้อง
โครงการนี้เป็นโครงการที่ take care ใส่ใจรู้ลึกจริงๆค่ะ
ทำอย่างไรให้คนที่จะไปเป็นครูในอนาคตเนี่ย รักถิ่นของตัวเอง พัฒนาบ้านของตัวเอง ดูแลคนของตัวเองให้มากที่สุด โครงการเนี่ยมันตรงเลย มันตรงใจของของมหาวิทยาลัย และก็ตรงกับนโยบายของมหาวิทยาลัย เพราะว่าเราเป็น อุดมศึกษาเป็นมหาวิทยาลัยเพื่อการพัฒนาท้องถิ่น
สำหรับแนวคิดในการจัดกิจกรรมนะคะ นอกจากเรื่องของการเตรียมความพร้อม หรือว่าให้ประสบการณ์ด้านวิชาการ
ที่บูรณาการเรื่องของสมรรถนะวิชาชีพครู ทั้งสมรรถนะหลัก ห้า ข้อ แล้วก็สมรรถนะประจำสายงานของความเป็นครู เป็นฐานคิด แล้วก็จัดกิจกรรมเป็นลักษณะของกิจกรรมค่าย สร้างคำถาม สร้างแนวคิดให้เขาปฏิบัติแล้วแก้โจทย์ไปแต่ละครั้งแต่ละครั้ง ผนวกรวมกับการเรียน การสอน การติวไปในตัว
เรามีธีมอย่างหนึ่งที่ประชุมกันก็คืออยากให้เด็กเนี่ยรักกัน คือเราไม่อยากให้เด็กคิดว่าคนที่นั่งข้างๆเป็นคู่แข่งกัน เราก็เลยตั้งโจทย์โดยการที่ทำยังไงให้กิจกรรมคือความรักกัน ความสามัคคี ความเชื่อของศาสนาทั้งพุทธแล้วก็ของมุสลิม
แล้วอีกกิจกรรมหนึ่งที่สำคัญก็คือเราจะให้ แนวคิดหรือว่าสร้างเสริมประสบการณ์ หรือว่าสร้างสมรรถนะเขาในเรื่องของความเป็นครู ให้ความรู้ที่สอดแทรกในเรื่องของความเป็นครู แล้วก็ศึกษาบุคลิกภาพของผู้เข้าร่วมโครงการนะคะ ในเรื่องของทัศนคติ การแสดงให้เห็นถึงความต้องการอยากที่จะเป็นครูค่ะ คุณลักษณะของครูที่ดีโดยเฉพาะอย่างยิ่งการประถมศึกษาของมหาวิทยาลัยราชภัฏยะลาของเราจะต้องมีความสามารถในการสอนนักเรียนซึ่งอยู่ในกลุ่มของการศึกษาพิเศษหรือเด็กพิเศษได้ด้วย ซึ่งสอดคล้องกับพระราชบัญญัติการศึกษาที่จะต้องให้โอกาสนักเรียนในกลุ่มนี้ ซึ่งเด็กในกลุ่มนี้จะมีปริมาณมากที่สุดในกลุ่มของการศึกษาในชั้นประถมศึกษาค่ะ
เด็กที่เรียนสายครุศาสตร์ทุกคนต้องอยู่หอพักจนจบ
เรามองว่าเด็กครูทุกคนถ้าอยู่หอพัก ตลอดหลักสูตร เขาจะมีเวลาที่จะพัฒนาตัวเองในหลาย ๆ เรื่องได้อย่างเข้มข้นและชัดเจนมากขึ้น
ที่อยากกลับไปเป็นครูที่บ้านนะคะ เพราะว่าตัวเองอยู่กับชุมชนมาตั้งแต่เด็ก ซึ่งการที่เราได้พัฒนาชุมชนไปในตัว มันทำให้เรารู้สึกว่าเราได้มีการเรียนรู้เพิ่มเติม ได้สอนเด็กไปด้วย ได้สอนคนที่ว่าไม่เข้าใจในสิ่งที่ว่าชุมชนกำลังจะพัฒนาไปข้างหน้าค่ะ
รู้สึกดีนะคะ ที่เขาได้มารู้ถึงตัวตนของเราที่แท้จริง ว่าต้นทุนของเราไม่ได้เหมือนกับใครเขา เรามีฐานะเป็นยังไง ทางบ้านของเราเป็นยังไง โครงการนี้เป็นโครงการที่ take care ใส่ใจรู้ลึกจริง ๆ ค่ะ
การที่ได้มาเข้าค่ายในครั้งนี้นะคะ ก็สามารถต่อยอดความคิดความสามารถของเราได้หลายด้านค่ะ สามารถกลับไปพัฒนาตัวเองแล้วก็สามารถกลับไปพัฒนาชุมชนได้ค่ะ
คนที่เป็นครูถ้าเห็นแต่ประโยชน์ส่วนตนส่วนตัวก็ไม่สามารถพัฒนาศิษย์ได้ เพราะนั้นคุณครูนี่ต้องเป็นแม่พิมพ์เป็นแบบอย่างที่ดีในจุดนี้ ถ้าทำมาแล้วบอกว่าเออทำแล้วให้ชุมชนของเราเจริญ และก็พัฒนาชุมชนก็จะไปได้ด้วยดีค่ะ
เมื่อโครงการนี้เข้ามาคิดว่าอย่างน้อยคนจนคนหนึ่งที่มีความยากจนที่มีความรู้สึกว่าตัวเองขาด เมื่อเขามีโอกาส เขาก็จะสามารถพัฒนาตัวเอง แล้วก็คิดว่าเมื่อเขามีโอกาสแบบนั้น เขาก็จะให้โอกาสกับเด็กคนรุ่นต่อๆไปค่ะ
โครงการนี้เข้ามาเนี่ย นอกจากให้เด็กรักบ้านแล้วสองมันลดความเหลื่อมล้ำของคนได้ ให้โอกาสของคนตรงนี้ผมว่าเป็นเป็นสิ่งที่วิเศษครับ